สวัสดีครับพี่น้อง กิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับคลิปนี้แนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 23ศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ครับผม 2024 เนาะนี่ลืมมือลืมเว้น งวดที่แล้วครับบ่ได้ลงแนวทางครับผม บ่คิดว่าเป็นวันพุธคิดว่าเป็นวันอังคาร นะครับ ตื่นเช้ามาเอ้ามื้อนี้วันพฤหัสดีกว่า <laughs> นะครับถ้าคำนวณงวดนั่นก็จะได้ยังหน่อยๆกันรูด3อยู่ครับ90123เนาะมันต้องสตาร์ทที่เลข9นะครับ9กับ3เด่นนะงวดที่แล้วสามมันผ่านไปแล้วครับงวดนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แนวทางของกิตติแบ่งปันบน YouTube กับ Facebook ครับผม สามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางครับ สะดวกช่องทางใดติดตามในช่องทางนั้นครับหรือติดตามทั้ง2ช่องทางเลยเลยครับเนาะ ไปเบิ่งกัน ตามนี้ครับพี่น้อง งวดที่แล้วออก3890เนาะนะครับงวดวันที่21เนาะวันพุธที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตัวตั้งต้นคือเลข3ครับหลักพันครับ3 4 5 6 7งวดที่แล้วถ้าคำนวณมันต้องเป็น90123เนาะเลข9กับเลข3เป็นตัวเด่นนะครับ งวดนี้3กับ7เป็นตัวเด่นครับ วิ่งรูด3ครับบ่แม่นวิ่งรูด7ครับผมถ้าผู้ใดมักเลข3ก็เอาต่อได้เด้อนะครับพอเลข3จากงวดที่แล้วอาจสิมางวดนี้ก็ได้นะ หรืออาจสิมาทั้ง7ทั้ง3ก็ได้เนาะ สองตัวเน้นๆ73 74 34ครับนี่ เด่นตามลำดับนะ3 7นะครับ4ครับผมนะ3 4นะครับ73 74 34แล้วก็3ตัวเน้นๆ4 7 3 5 7 3 6 7 3ครับ นำไปใช้งานได้ทั้งสอง ทั้งหมดได้เลยนะครับนะทำมันมานี่ก็ อยู่ใน กำไรหลายอยู่เด้ <laughs> นะครับ งวดที่แล้วตำแหน่งนี้ต้องเป็น90นะเนาะ39 30แล้วก็90เนาะเสียดายครับกิติ ออก90ตรงๆเลย วิธีการนำไปใส่งานครับเสื้อมันก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆไปนะครับทั้ง2ตัว3ตัวกลับพร้อมนะครับบนรางพร้อมด้วยสำหรับเลข2ตัว ส่วนเลข3ตัวนั่นก็เป็นไปได้อยากให้ อย่างหน่อยๆนะครับตรงโต๊ดครับผม ถ้าเป็นไปได้อีหลีก็6กลับไปเลยเพื่อความชัวร์นะครับ จริงๆงวดก้อนหนานั้นมันออก3 389บ่ฮึ เนาะถ้าจำบ่ผิดนะครับหวยลาวออกตัวเก่าเรื่อยๆเลย นะครับตามนี้แหละ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปหวยฮานอยก่อนหน้านี้ครับ วิธีการนำไปใช้งานก็คือกันนั่นแหละนะครับพอผมนำเสนอในรูปแบบเดียวกันเลขวิน5โตเลขเด่น2โตวิ่งรูด1โตนะครับ2โต3โตเน้นๆอย่างละ3ชุดครับ ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้กับเลขเด่นเลขรูดนะครับเลขวิน5โตเอาไปใส่ให้หมด <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกรอบที่สามารถเฮ็ดกำไรได้ครับลองไปนั่งคำนวณเบิ่งเด้อถ้าเอาไปเล่น เลข5โตนี่เฮ็ดเป็นเลขชุด2โตเฮ็ดเป็นเลขชุด3โต ถ้ามันเข้ามากก็ได้กำไรอยู่ครับ นะครับมันหมานครับผม มันหมานครับเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ